ฮือฮานั่งกรรมฐานเห็นพระพุทธรูปลอย แม่ชีพาไปดูเจอจริง อัญเชิญบูรณะใหม่ ฮือฮาญาติโยม นั่งกรรมฐานนิมิตเห็นพระพุทธรูปนอนลอยมา แม่ชีพาไปดูทางขึ้นถ้ำ พระพุทธรูปน้ำตาไหล มีพระโบราณล้มอยู่ เตรียมอัญเชิญบูรณะใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา หกสาม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากแม่ชีเสาวลักษณ์จันแจ่มแห่งถ้ำพระธาตุโบราณสถานเขาวง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ว่ามีญาติโยมมานั่งกรรมฐาน แล้วเห็นพระพุทธรูปลอยมาหา ติดต่อกันสามวันติด จนเป็นที่ฮือฮา จึงเดินทางไปที่ถ้ำพระธาตุโบราณสถานเขาวง เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ผู้สื่อข่าวพบกับแม่ชีเสาวลักษณ์พร้อมพาผู้สื่อข่าวเดินตามบันไดขึ้นไปบนถ้ำที่มีพระพุทธรูปน้ำตาไหลเป็นสีเลือดเมื่อหลายปีก่อน แต่ยังไม่ถึงปากถ้ำนับตามขั้นบันไดได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นที่ฐานปูนกำลังสร้างฐาน มีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐานหลังจากคุณแม่ของเขาเสียชีวิต หนึ่งร้อย วัน โดยมาถือปฏิบัติธรรมกรรมฐานให้คุณแม่ที่ถ้ำแห่งนี้ ขณะที่นั่งกรรมฐานอยู่ก็เห็นพระพุทธรูปลอยมาหาเป็นพระพุทธรูปปางถวายเนตรปางยืน โยมจึงสอบถามแม่ชีเสาวลักษณ์ว่าที่แห่งนี้มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือเปล่า เพราะฝันเห็นติดต่อกันสามวันแล้ว แม่ชีเสาวลักษณ์กล่าวต่อว่าที่ถ้ำพระธาตุโบราณสถานแห่งนี้มีพระพุทธรูปปูนปั้นปางไสยาสน์เก่าโบราณอยู่องค์หนึ่ง แต่ล้มมานานแล้ว ขาก็หักแขนก็หัก เหลือเศียรพระพุทธรูปปั้นด้วยปูนรูปลักษณ์แบบเก่ามากคนสร้างไม่ได้ผูกเหล็กต่อมาแม่ชีพาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ พบบริเวณที่พระพุทธรูปปูนปั้นนอนอยู่ เห็นต้นไม้เห็นก้อนหินบริเวณรอบๆ ก็ตรงกับที่เห็นในกรรมฐาน จึงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเขาจะเป็นผู้ทำนุบำรุงนำท่านขึ้นมาก็ขอให้เขาได้ทำ หลังจากนั้นเมื่อโยมคนดังกล่าวกลับกทม เขาก็โทรศัพท์บอกแม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าภาพอัญเชิญท่านขึ้นมาใหม่ เพราะในอดีตท่านคือองค์ปางถวายเนตร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็สื่อว่าเป็นพระพุทธรูปปางถวายเนตร พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ชาวบ้านเล่าว่าสมัยก่อนยังไม่มีบันได ต้องปีนเขาขึ้นมาบนถ้ำก็เห็นเศียรพระพุทธรูปองค์นี้นอนอยู่แล้ว ตรงนี้เดิมมีศาลาปฏิบัติธรรม แต่ถูกไฟไหม้หมด พระพุทธรูปท่านก็ล้ม แขนขาหักมีป่าหญ้าขึ้นปกคลุม ตอนนี้ก็กำลังระดมกำลังจากเพื่อนๆและญาติๆ โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะมีพิธีบวงสรวงอัญเชิญท่านขึ้นมาบูรณะ ให้ช่างซ่อมช่างตีราคา หนึ่ง แสนสองหมื่น บาท ยังไม่รวมฐานที่ประดิษฐาน ใครมีจิตศรัทธาจะร่วมบุญก็ได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม เมื่อทำพิธีอัญเชิญท่านขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็จะสร้างพระพิฆเนศ พระสังกัจจาย ให้มีพระพุทธรูปสามองค์บริเวณนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนกราบไหว้ขอพร แม่ชีสวรักษ์กล่าว ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสด ขอขอบคุณคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ